Rabbit shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัจจุบันก็เป็นผู้ป่วยเบาหวานครับ ด้วยน้ำหนักตัวขนาดเนี้ยก็น้ำตาลในเลือดสูงครับน้ำตาลในเลือดนี่ประมาณ 160 170 ได้เลย ถึงขนาดที่ต้องฉีดอินซูลินแล้วตอนนี้เผอิญไปเจอตัวหนึ่งเป็นชาฮะชาสมุนไพร รู้สึกจะชื่อว่าชาไดอาทีนะฮะก็ลองดูว่าชาไดอาทีก็มีส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น มะระขี้นก หรือใบอินทนิลแล้วก็พวกหล่อหังกล้วยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยลองซื้อมาทานดูก็กินมาได้ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะพอไปหาหมอเนี่ยปรากฏว่า ค่าน้ำตาลเราลงนะจาก170 180เนี่ยก็เหลือประมาณ130 140ตอนนี้ก็คือ กาแฟนี่ก็ไม่ทานละหันมาทานชาตัวนี้เลยทำให้น้ำตาลเราลงมาด้วยแหละก็จะทานชาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
คุณกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพง่ายๆในทุกวันอยู่หรือเปล่าครับวันนี้พบกับชาไดอะทีเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชงที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% ถึง 4 ชนิดครับไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดชาอู่หลงครับชำระล้างไขมันในเลือดนะฮะและก็ที่สำคัญยังมีหล่อหั่งกล้วยลดความดันบำรุงเลือดรวมถึงอินทนินครับช่วยลดความดันโลหิตของคุณเพียงง่ายๆครับชงง่ายๆเลยนะฮะด้วยน้ำร้อนวันละ1 ถึง 2 แก้วหลังอาหารครับดื่มง่ายหอมอร่อยคุณก็จะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยสุขภาพที่ดีได้ทุกวันครับชาไดอะทีเครื่องดื่มสมุนไพรธรรมชาติที่คุณวางใจได้สุขภาพดีๆเริ่มต้นง่ายๆด้วยชาไดอะที ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพแนะนำเลยครับกับชาไดอะทีเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชงที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ 100% ครับไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกชาอู่หลงหล่อหั่งกล้วยอินทนินชงง่ายๆดื่มได้ทุกวันชงง่ายๆด้วยน้ำร้อนเพียงวันละ 1-2 แก้วหลังอาหารเท่านั้นครับ
ที่สำคัญค่ะต้องบอกเลยว่ารสชาติเขาก็ดีเพราะว่าดื่มง่ายหอมอร่อยที่สำคัญคือลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเห็นผลเลยนะคุณผู้ชม
และวันนี้ครับพิเศษสุดๆหยิบโทรศัพท์ด่วนที่สุดนะฮะแล้วโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นครับ1กล่องเราแถมฟรีทันทีไปเลยอีก1กล่องคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดนะ2กล่อง50ซองย้ำครับ2กล่อง50ซองราคารวมทั้งสิ้นนี่ทั้งหมดนะ 2,500 บาทแต่วันนี้จ่ายเบาๆครับ999 บาทเท่านั้น สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับบอลลี่และน้องพลอยลี่แน่นอนครับว่าเราก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รักสุขภาพครับต้องบอกเลยว่าเรื่องของโรคเบาหวานโรคภัยไข้เจ็บที่มากับอายุที่เพิ่มมากขึ้นจากพฤติกรรมการบริโภคเหล่านี้เนี่ยเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนไทยทั้งนั้นเลยล่ะครับ
โดยเฉพาะพี่บอลลี่ถ้าพูดถึงเรื่องของโรคเบาหวานมันเหมือนกับอยู่คู่มากับคนไทยเลยคุณผู้ชมขาและเป็นสิ่งที่ฟังแล้วมันก็น่ากลัวนะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับมาเช็คกันดีกว่านะคุณพ่อคุณแม่หรือหลายต่อหลายคนที่นั่งดูรายการอยู่มันจะมีสัญญาณที่บ่งบอกก่อนว่าคุณเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานนำมาซึ่งอันตรายในระยะยาวต่อสุขภาพคุณเช็คอันดับแรกเลยเริ่มหิวน้ำบ่อยเริ่มปัสสาวะบ่อยไหมถ้าเริ่มสังเกตได้แล้วเหนื่อยง่ายไม่มีแรงหลายคนก็เป็นน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุด้วยบางคนเป็นแผลน้องพลอยลี่ไปสะดุดโน่นสะดุดนี่เกิดหกล้มปรากฏแทนที่แผลจะหายเร็วกลับหายช้ารู้สึกชาที่ปลายมือปลายเท้าเหล่านี้เป็นอาการเบื้องต้นที่เสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานนั่นเองครับ
ค่ะ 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 โอ้โหพอพูดมาถึงตรงนี้ไม่ได้ให้เครียดไม่ได้ให้กลัดกลุ้มกันค่ะเพราะว่าวันนี้เนาะในมือไพลี่เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเราหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของเราดีกว่าโดยการเลือกดื่มชาและต้องเป็นชาตัวนี้ด้วยนะคะกับชาไดอาทีเขาบอกว่าเป็นชาสมุนไพรจากธรรมชาติคุณผู้ชมค่ะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสารสกัดอัดแน่นและเมื่อคุณผู้ชมรับประทานไปแล้วช่วยเรื่องอะไรบ้างอย่างแรกเลยต้องบอกเลยว่าจะไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดคุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าติดกินของหวานต่างๆพี่บอลลี่ขาขาดไม่ได้ลดไม่ได้วันนี้ตัวช่วยก็คือชาตัวนี้เลยนะ
ก๊อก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 แบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่กับเราตรงนี้แล้วครับมาดูแลสุขภาพห่างไกลจากโรคเบาหวานทำให้คนไทยมีชีวิตและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะวันนี้เรามีตัวแทนจากแบรนด์นะฮะชาไดอาทีมาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็เป็นผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงด้วยครับต้อนรับกันเลยพี่ป๊อปไฮโซ
ค่ะ ค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ
นี่
คุณแม่มาเอง
โอ้โห
บอลลี่เชื่อไหมว่าทุกวันนี้สิ่งที่พี่กำลังต่อสู้และเพื่อนๆในวงการเนี่ยกำลังเอาชนะกับมันก็คือการจะทำอย่างไรก็ตามให้เราเป็นคนที่หลังจากผ่านวิกฤตของโควิด
ครับ
ค่ะ
ทุกคนอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของลองโควิดเนาะอาจจะมีความอุปทานรับรู้ไปว่าเอ๊ะทำไมเราร่างกายสมรรถนะมันไม่แข็งแรงเหมือนสมัย
ใช่ ป่วยง่ายจังเลย ไม่เหมือนเดิม
อ่า
ก่อนซึ่งเดี๋ยวเราต้องมีตัวช่วย
ค่ะ
และผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มชงสำเร็จรูปตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นที่พี่ออกแบบด้วยการที่เราเป็นลูกคนจีนเนาะ
ครับ
มีอากงอาม่าป้าป๊าหม่าม้า สิ่งที่เรามักรับรู้และเป็นเครื่องดื่มที่ลูกหลานคนจีนต้องมีติดเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเก๊กฮวยจับ
ขาดไม่ได้
ค่ะ
เลี้ยงหล่อฮังกล้วย
ค่ะ
เหล่านี้ค่ะมันเป็นเบสิกแต่วันนี้จะมาทำให้รับรู้ว่าเครื่องดื่มไดอาทีที่เขาดีไซน์ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้
อ่า ค่ะ
และเมื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ส่วนประกอบที่เป็นสมุนไพรเนี่ย ยังช่วยลดไขมันได้
โอ
โอ้
ยังเป็นประโยชน์ต่อระบบของการทำงานของตับ
้
แล้วก็ไม่ทำให้เกิดวิกฤตในโรคต่างๆตามมา
อ่า
โอ
และที่สำคัญเนี่ยจะทำให้สุขภาพดีดีทั้งจากอวัยวะภายใน
้
ค่ะ
ส่งออกมาเหมือนที่คุณเห็นหน้าจอว่าภาพเคลื่อนไหวรีทัชไม่ได้
นี่ ค่ะ
อ่า
ภาพเคลื่อนไหวผิวจริงหน้าจริงตาจริงเสียงจริง
อ่า
ถ้าคุณอยากจะมีสุขภาพที่ดีสวยแบบที่ป๊อปไฮโซในวัย
ครับ
59 ปีเป็นอยู่ตรงเนี้ย
ฮ
โอ้โห
ต้องบอกเลย
ะ
59
ว่านี่คือดีไซน์ที่ป๊อปออกแบบโดยเฉพาะร่มคันใหญ่ของเราคือบริษัทเคล
ค่ะ อ่
อ่
คือการ
า
า
ที่โลโก้มุมเนี้ยค่ะของกล่องเขียนว่า
ครับ
นี
CAL หรือเค
่ค่ะ
เคล
ลเนี่ย
เป็นยังไงครับป๊อป
เคลเนี่ยเป็นบริษัทผลิตอาหารเสริมและยา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ผลิตทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเคลเนี่ยนะคะเป็นการออกแบบแล้วก็ผู้ที่เป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเป็นคุณหมอ
อืม
อ๋
ฉะนั้นจะ
อ๋อมั่นใจ
อ
ทำให้คุณวางใจแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พี่มักจะสวนกระแสเรา
ได้เลย
ค่ะ
มักจะเห็นทีวีช้อปปิ้งเนี่ย
อ่า
ผลิตสินค้าและได้เยอะเลยหน้าจอ
อืม
นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีเพียงแค่หลายกล่องแต่กล่อง
อ่า
ค่ะ
หนึ่งอาจจะบรรจุแค่5ซอง 7
อ่ะใช่
อ่า
ซอง
อันนี้ก็เรื่องจริงค่ะแม่
และนี่นะกี่ซองนับสิ
25ซอง
รวมอยู่ในกล่องเรียบร้อยครบ
อัดแน่นใน
ฉะนั้น
ถ้วน
อย่านับจำนวนกล่องต้อง
กล่อง โอ้
อ่า
ดูปริมาณต่อซองว่าคุณจะได้ทั้งสิ้นเกือบ50ซอง
อ่า
ค่ะ
และสิ่งต้องขีดเส้นใต้เอาไว้ก็คือว่าแต่ละซอง
คือ
ค่ะ
คุณภาพของส่วนประกอบเป็นพรีเมียม
นี่แหละ ค่ะ
และเมื่อคุณเชื่อป๊อปแล้วคุณชงดื่มและดื่มระหว่างวันสุขภาพคุณจะเห็นผลดีไม่ได้เห็นผลดีในฝันไม่ได้เห็นผลดีในระยะยาว
ค่ะ
อืม
แต่เห็นผลการเปลี่ยนแปลงในระยะที่คุณพอใจทั้งที่
อืม
ยังไม่ต้องรอกินหมดทั้ง2กล่องด้วย
โอ้โห
โอ้โหเลิศมาก
นี่คือความมั่นใจและการันตี
ค่ะ
ถูกต้อง
ด้วยตัวพี่ป๊อปไฮโซเอง
ใช
เพราะฉะนั้น่มั่นใจเลยคุณแม่หลายเลยคนบอกว่าโอ้โหพอพี่ป๊อปมาด้วยตัวเองแบบนี้ใจชื้นแล้วนะแต่ในหนึ่งซองให้แม่บอกสารสกัดที่เด็ดๆที่คุณแม่ใส่ลงไปหน่อย
ครับ
ส่วนประกอบที่พลอยลี่ถามพี่เนี่ยตัวแรกเลยที่
อืม
ค่ะ
พี่เชื่อว่าคนไทยรู้จักคือมะระขี้นกมะระขี้นกถือว่าเป็นการออกฤทธิ์ตัวหนึ่งคล้ายกับอินซูลินตรงนี้จะช่วยลดระดับน้ำตาลได้จุดที่2เนี่ย
อ่า
ค่ะ
แน่นอนใบชาเนาะ
อ่า
ถ้าอูหลงหลายบ้านเอามาทานอาจจะไม่พอใจกับรสชาติเนาะเพราะรสชาติมันจะค่อนข้างเหม็นเขียว
ครับ อ๋อ
และชาอูหลงนะถือเป็นหนึ่งในชาที่ช่วยสลายไขมันในลำไส้ได้
อ๋อ
อ๋อ
การที่เราทานชาอู่หลงเป็นประจำเนี่ยมันจะช่วยในการทำให้เมือกมันในลำไส้เราสะอาดและช่วยลดสภาวะการเสี่ยงต่อท้องผูกหรืออุจจาระค้างลำไส้นอกเหนือจากนั้นอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใบอินทนินที่จะช่วยลดระดับความดันในร่างกายให้เกิดความดันที่ balance คุณหมอที่ร่วมคิดค้นสูตรนี้ให้กับเราของบริษัทเคลเนี่ยบอกว่าคุณป๊อปทานหล่อฮังก้วยเพื่ออะไร
ค่ะ
เพราะหล่อฮังก้วยแก้อาการร้อนในช่วยดับกระหาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ลดระดับน้ำตาลในเลือดและหล่อฮังก้วยเนี่ยช่วยสมานบาดแผลในกระเพาะอาหารดังนั้นหลัก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ใหญ่ๆของการดีไซน์ชาแล้วเอาส่วนประกอบหลัก4ตัวนี้เข้ามาอยู่ใน1 ซองเนี่ยเราต้องการให้ผู้ที่ดื่มได้ทั้งวันเพราะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ตลอด
เป็นแบบ ชากระตุก
ชา
อ่า
และเป็นชากระตุกที่คุณจิบระหว่างวันได้
กระตุก
อ่า
ค่ะ
แต่อย่าเอาซองชาทิ้ง
อ่า
คุณสามารถใส่ได้2 ถึง 3น้ำ
อ๋
ค่ะ
แล้วบางคนใส่ในกระบอกน้ำแล้วพอดื่มหมดก็ใส่น้ำ
อ
ใส่น้ำเพิ่ม
ร้อนเข้าไปใหม่
อ่า
เพราะการทานอุ่นหรือทานในอุณหภูมิปกติจะดีมากเลยนะครับฉะนั้นคุณจิบได้ระหว่างวัน
อืม ตลอด
ค่ะ
หรือจิบอย่างที่พี่ป๊อปอ่ะพี่ป๊อปก็จะกินร้อนตอนเช้าพอกินร้อนตอนเช้าปุ๊บเนี่ยพี่ป๊อปก็จะเอาซองที่เราชงน้ำร้อนแล้วเนี่ยใส่กระติก
อ่า อืม อ่า
แล้วก็ใส่น้ำร้อนทีนี้อยู่กับเราในรถทั้งวันเลย
ทำธุระปะปังก็จิบได้ตลอด
อ๋อ
แล้วเชื่อไหมว่าโดยปกติเนี่ยให้ทานวันละซองสำหรับ
เวลา
ค่ะ
คนที่ไม่เป็นเบาหวาน
อืม
กลัวเหลือเกินเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง
อ่า
ค่ะ
แล้วกลัวเรื่องน้ำหนักตัวเยอะจากไขมันสะสม
อ่า
ค่ะ
แล้วกลัวเรื่องเฮ้ยลำไส้ฉันต้องสะอาดฉันฟังคุณป๊อปแล้วฉันอยากลำไส้สะอาด
เออ ใช่
วันละซองเพียงพอ
ค่ะ
พอแล้ว
แต่ถ้าอยากจะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงเช่นไปตรวจร่างกายมาแล้วน้ำตาลสูงเกิน100ไปตรวจร่างกายมาแล้วแหมไขมันมันติ๊กถูกหมดเลยมีหมดเลย
เออ เป็นทุกอย่าง
แล้วก็มีคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์
ดีเซลไลน์
ค่ะ
2ซองต่อวันได้แต่ย้ำนะคะว่า1ซองสามารถชงน้ำดื่มได้ประมาณ 2-3 ครั้ง
นี
โอ้โหคุ้
่
ซื้อไหม
มค่า
จัดสิครับพอลลี
ซื้อไหม
ซื้อแน่น่อนแล้ววันนี้คุณป๊อปมาเองแม่ป๊อปมาเองขอโปรที่แรงที่สุดให้กับคุณลูกค้าเราเลย
อ่า
เขาเรียกว่าอย่าเรียกว่าโปร
ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่าให้สิทธิพิเศษที่สุดเพราะ
โอ้
จัดมา
เป็นครั้งแรกที่พี่มาเลยนะ
ค่
ถูกต้อง
เพราะอยากให้ชาวคนที่ดูอยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่าไดอาทีของพี่เนี่ยเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่มีประโยชน์โดยปกติ1กล่อง
ะ ค่ะ
อ่า
1,250 อย่างที่ป๊อปบอกอะค่ะอย่าดูว่าจำนวนกล่องมันแค่1กล่องฟรี1กล่อง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ให้ดูว่า1กล่องป๊อปไฮโซใส่ถึง25ซองเมื่อเราใส่ถึง25ซองวันนี้
ค่ะ
ครับ
คุณกดโทรศัพท์ให้ทันนะคะ
อ่า
เพราะโปรนี้ขอแค่ช่วงเวลาสั้นๆ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะขอกลับมาในแพ็คที่ราคาสูงกว่านี้จ่ายเงินเพียงแค่999
อ่ะ
บาท
นี
ค่ะ
ได้ไป่ฟรีๆ2กล่อง1กล่อง25ซอง2กล่องเป็น50ซองถ้าทานวันละซองทานได้เกือบ2เดือน
ค่ะ โอ้โหคุ้มมาก
โอ้โห
999 แต่ต้องบอกไม่นานนะ
ค่ะ
อ่ะ
ดูอยู่ปุ๊บเราให้สิทธิ์แล้วระยะเวลาโปรเนี่ยขอจำกัดจำนวน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอจำกัดช่วงเวลาหลังจากนั้นจะจัดแพ็คที่จะกลับไปเป็นราคา
ค่ะ
1,290 บาท
นี
โอ้โห
เราจะทำแพ็คราคา
่
1250 และได้1แถม1แต่ตอนนี้1250
ค่ะ ค่ะ
ลืมไปเลย
ครับ
ให้คิดว่า2กล่อง 999เราได้จำนวน50ซอง
นี
โอ้โหรีบโทรตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะ
่
ปัจจุบันก็เป็นผู้ป่วยเบาหวานครับ ด้วยน้ำหนักตัวขนาดนี้ก็น้ำตาลในเลือดสูงครับน้ำตาลในเลือดนี่ประมาณ160 170ได้เลย ถึงขนาดที่ต้องฉีดอินซูลินแล้วตอนนี้เผอิญไปเจอตัวหนึ่งเป็นชาฮะชาสมุนไพร รู้สึกจะชื่อว่าชาไดอาทีนะฮะก็ลองดูว่าชาไดอาทีก็มีส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น มะระขี้นก หรือใบอินทนิลแล้วก็พวกหล่อหังกล้วยอะไรประมาณเนี้ยก็เลยลองซื้อมาทานดูก็กินมาได้ประมาณเดือนหนึ่งอะพอไปหาหมอเนี่ยปรากฏว่า ค่าน้ำตาลเราลงนะจาก170 180เนี่ยก็เหลือประมาณ130 140ตอนนี้ก็คือ กาแฟนี่ก็ไม่ทานละหันมาทานชาตัวนี้เลยทำให้น้ำตาลเราลงมาด้วยแหละก็จะทานชาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมขาสำหรับชาไดอะทีนะคะ เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชง ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ 1 กล่องปกติมี 25 ซองค่ะ ราคากล่องละ 1,250 บาท แต่พิเศษวันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อในรายการสดๆ ตอนนี้เท่านั้น รับเพิ่มฟรีทันทีไปเลยอีก 1 กล่อง รวม 2 กล่อง 50 ซอง ทั้งสิ้นเนี้ยคุณผู้ชมมูลค่ารวมอยู่ที่ 2,500 บาท แต่พิเศษเลยค่ะ เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น เพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ สินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ วันนี้นะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะได้ความคุ้มค่าแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันตรงโจทย์ตรงใจหลาย ๆ คนโดยเฉพาะการลดระดับน้ำตาลในเลือด วันนี้ไดทีเขามาเป็นแบบนี้รูปแบบนี้นะคุณผู้ชมฉีกซองด้านบนออกมาแบบนี้ด้านใน
อืม ครับ โอ้โห
จะเจอถุงชาแบบที่แม่ป๊อปบอกเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นชาถุงกระตุกแบบนี้
ครับ
หลังจากนั้นเตรียมเลยน้ำอุ่นน้ำร้อน
เตรียมกระตุก
เตรียมกระตุก
เตรียมกระดกเลย
เตรียมกระตุกง่ายง่ายง่าย
เตรียมกระตุกได้เลย หลังจากนั้นนี่เลยเอาลงไปแบบ
ใช่
อย่างนี้เองง่ายๆแบบ
นี้เลยคุณผู้ชม
ถูกต้อง
นี้ใช่ไหมครับแม่ป๊อปครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็แช่เอาไว้สักแป๊บเดียวเดี๋ยวชาเขาก็จะทำให้น้ำของเราเปลี่ยนสีคุณผู้ชมค่ะ หลังจากนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าใครที่เป็นแบบไพลี่กับพี่บัลลี่อยากดูแลสุขภาพคุณแม่บอกแล้ว
ครับ อืม ครับ
วันละ1 ซองชาแต่เติมได้อีก
หนึ่งซอง อืม
ใช่
2-3 ครั้ง
ใช่เรียกว่าแล้วปริมาณน้ำนะคะมากกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวเรา3คนจะชงเลยนะเพราะ
ค่ะ
ใช่
ว่า
ได้เลย
แล้ว
ใน1 กล่องนะคะว่าย้ำว่ามีทั้งหมด25 ซอง
ค่ะ นี่ไงคุณแม่
อืม
แล้วก็พอในนี้พอเราแกะซองใช่ใช่แล้วสีเนี่ยนะคะก็จะเป็นสมุนไพรเลย
แล้วเปลี่ยนสีแล้ว โอ้ ค่ะ
นี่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 เนี่ยครับ
คุณแม่เป็นชาสมุนไพรที่มันหอ
นะ หอมมาก
ใช่
มมากอะพี่บัล
เลยเนาะ
เนี่ยค่ะ
ลี่
เนี่ยค่ะเราทุกคนกันพอกระตุกปุ๊บมันจะค่อยๆเป็นสีเห็น
ค่ะ
อ
ไหมมันจะค่อยๆเป็นสีเห็นไหม
ืม
นี
นี่มันจะค่อยๆเป็นสีเนี่ยดู
่ อ๋อถึงว่าความเข้มข้นแบบนี้แหละคุณผู้ชมที่คุณแม่บ๊อบบอกว่าคุณผู้ชมสามารถ
นี่นี่
อ่า
เติมน้ำเพิ่มได้
ถูกต้องแล้วมันจะเข้มขึ้นเรื่อยๆหลายคน
นะคะ ค่ะ
อ๋อ
ถามว่าอุ๊ยเป็นคนอยากน้ำตาลลดเร็วอยากน้ำไขมันลดเร็วเอาเข้มๆเลยได้ไหม
ค่ะ
ได้ไหม
คุณผู้ชมไม่จำเป็น
อ๋อ
มันจะทำงานในประสิทธิภาพของมันอยู่แล้ว
อืมกระตุก
นี่คือ
นะคะ
ง่าย
การคิดมาแล้ว
แล้วพอเรากระตุกแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
กลิ่นหอมมาก
หอมมากเลยอะครับพี่ป๊อป
กลิ่นหอมจริงๆคุณผู้ชม
ใครจะคิดว่าในกลิ่นนี้ได้ทั้งกลิ่นของชาอูหลง
ค่ะ
อืม
ได้ทั้งกลิ่นของมะระขี้นก
อืม
แล้วก็ยังได้หล่อฮังก้วยสี
โอ้โห
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นน่ะเป็นการผสมผสานสีของหล่อฮังก้วย
ครับ
นะคะเพราะแล้วใบอินทนิลแล้วเดี๋ยวดูนะ
โอ้โหคุณแม่จิบเลยซึ่งคุณผู้ชมนี่แหละ
ดีอ่ะ
ชุ่มคอ
จิบเพื่อสุขภาพอ่ะ
คือหนึ่งทานแล้วเนี่ยจะไม่มีเสลดในลำคอ
ค่ะ
มันชุ่มคอ
มันทำให้
ค่ะ
โล่งนะโล่ง
หลอดอาหารหลอดคออุ้ยโล่งสบาย
โอ
แล้วเสียงก็ดังฟังชัด
้
นี่ไง
ยิ่งคนใช้เสียงเป็นดีเจเป็นนักจัด
ถูกต้อง
ใช่
รายการเนี่ยยิ่งจำเป็นต้องทาน
เสียงแล้วไม่ค่อยมีเสลด
ค่ะ
ครับ
คนสูงอายุเกลียดที่สุดเลยคุณผู้ชมเนี่ย
มันล้างเลยอ่ะ ดื่มไปจิบไปแบบนี้คุณผู้ชม
ชุ่มคอ
ตลอดเวลาได้เลย
ชุ่มคอ
แล้วพี่พิสูจน์ได้เลยว่า
ครับ
คนที่ทานไดอาทีต่อเนื่อง
ครับเป็นไงฮะ
สักประมาณ7 วันถึง15 วัน
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมว่าค่าน้ำตาลมันลดลงอย่างแรกเลยนะคะสำหรับพี่นะ
ครับ อ่า
พี่รู้สึกว่าน้ำตาลในเลือดพี่ควบคุมได้
ค่ะ
เพราะว่าเกณฑ์ที่พี่เคยมีน้ำตาลสูงถึง140 กว่า
ครับ
พี่สามารถควบคุมให้เหลือ90ผลลัพธ์ที่คนซื้อและทานจริงดื่มจริงอ่ะมันคือคำตอบของกลับมาซื้อซ้ำบอกโปรเลย
สุดยอด
นี่ เอาโปร
สิทธิพิเศษไปเลย
วันนี้ ใช้สิทธิพิเศษเลยอย่างที่คุณแม่บอกจริงนะพี่บัลลี่เพราะว่าอะไรมันไม่ใช่แค่โปรโมชั่นแล้วแต่วันนี้คือให้คุณได้มากกว่าจริงๆโดยเฉพาะปัญหาที่ควบคู่คนไทย
ครับ ครับ อืม
โรคเบาหวานอยากลดระดับน้ำตาลในเลือดวันนี้เอาไปเลย1กล่องของคุณแม่ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนเขาให้กัน5ซอง10ซองอันนี้เอาไปเลย25ซอง
อ่า
ใช
โอ้โห
ยัง่ไม่พอวันนี้ซื้อ1แถม1คุณผู้ชมค่ะจ่ายเพียงแค่999บาทแต่แม่ป๊อปบอกว่าล็อกราคาไว้แต่ว่ามีจำนวนจำกัดรีบโทรตอนนี้ค่ะ
อ่ะ
ปัจจุบันก็เป็นผู้ป่วยเบาหวานครับ ด้วยน้ำหนักตัวขนาดนี้ก็น้ำตาลในเลือดสูงครับน้ำตาลในเลือดนี่ประมาณ160 170ได้เลย ถึงขนาดที่ต้องฉีดอินซูลินแล้วตอนนี้เผอิญไปเจอตัวหนึ่งเป็นชาฮะชาสมุนไพร รู้สึกจะชื่อว่าชาไดอาทีนะฮะก็ลองดูว่าชาไดอาทีก็มีส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น มะระขี้นก หรือใบอินทนิลแล้วก็พวกหล่อหังกล้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยลองซื้อมาทานดูก็กินมาได้ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะพอไปหาหมอเนี่ยปรากฏว่า ค่าน้ำตาลเราลงนะจาก170 180เนี่ยก็เหลือประมาณ130 140ตอนนี้ก็คือกาแฟนี่ก็ไม่ทานละหันมาทานชาตัวนี้เลยทำให้น้ำตาลเราลงมาด้วยแหละก็จะทานชาต่อไปเรื่อยๆนะครับ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับชาไดอาทีนะคะเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้1กล่องปกติมี25ซองค่ะราคากล่องละ 1,250 บาทแต่พิเศษวันนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อในรายการสดๆตอนนี้เท่านั้นรับเพิ่มฟรีทันทีไปเลยอีก1กล่องรวม2กล่อง50ซองทั้งสิ้นเนี้ยคุณผู้ชมมูลค่ารวมอยู่ที่ 2,500 บาทแต่พิเศษเลยค่ะเราให้คุณจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลย ติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะ สินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วัน นั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลย เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
คุณกำลังมองหาวิธีดูแลสุขภาพง่ายๆในทุกวันอยู่หรือเปล่าครับวันนี้พบกับชาไดอะทีเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชงที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% ถึง 4 ชนิดครับไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดชาอู่หลงครับชำระล้างไขมันในเลือดนะฮะและก็ที่สำคัญยังมีหล่อหั่งกล้วยลดความดันบำรุงเลือดรวมถึงอินทนินครับช่วยลดความดันโลหิตของคุณเพียงง่ายๆครับชงง่ายๆเลยนะฮะด้วยน้ำร้อนวันละ1 ถึง 2 แก้วหลังอาหารครับดื่มง่ายหอมอร่อยคุณก็จะได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยสุขภาพที่ดีได้ทุกวันครับชาไดอะทีเครื่องดื่มสมุนไพรธรรมชาติที่คุณวางใจได้สุขภาพดีๆเริ่มต้นง่ายๆด้วยชาไดอะที ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องดื่มที่ดูแลสุขภาพแนะนำเลยครับกับชาไดอะทีเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชงที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ 100% ครับไม่ว่าจะเป็นมะระขี้นกชาอู่หลงหล่อหั่งกล้วยอินทนินชงง่ายๆดื่มได้ทุกวันชงง่ายๆด้วยน้ำร้อนเพียงวันละ 1-2 แก้วหลังอาหารเท่านั้นครับ
ที่สำคัญค่ะต้องบอกเลยว่ารสชาติเขาก็ดีเพราะว่าดื่มง่าย หอมอร่อยที่สำคัญคือลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ อย่างเห็นผลเลยนะคุณผู้ชม
และวันนี้ครับพิเศษสุดๆหยิบโทรศัพท์ด่วนที่สุดนะฮะแล้วโทรมาสั่งซื้อในรายการสดตอนนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นครับ1กล่องเราแถมฟรีทันทีไปเลยอีก1กล่องคุณผู้ชมจะได้ไปทั้งหมดนะ2กล่อง50ซองย้ำครับ2กล่อง50ซองราคารวมทั้งสิ้นนี่ทั้งหมดนะ 2,500 บาทแต่วันนี้จ่ายเบาๆครับ999 บาทเท่านั้นสายโทรเข้ามาแน่นมากคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะกับราคาพิเศษที่แม่ป๊อปไฮโซมอบให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการอยู่แต่ตอนนี้มาเช็คสัญญาณก่อนดีกว่าหลายคนกังวลใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นเบาหวานหรือเปล่าสุขภาพเราจะย่ำแย่หรือเปล่าลองเช็คกันง่ายๆตอนนี้ก่อนเลยเริ่มต้นสัญญาณแรกเลยครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยเริ่มเอ๊ะได้แล้วนะฮะว่าอาจจะมีโรคเบาหวานมาเยือนคุณข้อที่2ครับเหนื่อยง่ายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยลุกก็แบบโอ้โหร่างกายเรี่ยวแรงไปไหนหมดข้อที่3ครับน้ำหนักลดโดยที่คุณไม่ทราบสาเหตุและข้อที่4อันนี้สำคัญมากคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุเป็นนะบางคนเดินเดินเดินสะดุดล้มปั๊บแผลหายช้าจากเดิมที่แผลหายเร็วและที่สำคัญมีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าอาการเหล่านี้ครับเป็นสัญญาณเบื้องต้นที่คุณต้องเอ๊ะไว้ก่อนอาจจะเกิดโรคเบาหวานได้เพราะฉะนั้นมาถามแม่ป๊อปดีกว่าว่าเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญาณเตือนง่ายๆเราต้องดูแลยังไงบ้างถ้าเรามีชาไดอะทีน
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ไง
ก็นี่นะ
อยู่เนี่ย
นี่ไง คุณแม่ก็บอกด้วยการกระทำ
นี่คือเคล็ดลับ
เห็นไหมไม่ว่าจะถ่ายรายการตอนไหนฉันก็จิบได้ตลอดเพราะว่าอย่าง
หยิบได้หมดเลย
จริงๆ
แรกเนี่ยถ้าชุ่มคอมันก็ไม่เสียบุคลิก
ค่ะ
และอย่างที่สองอ่ะทุกคนปฏิเสธปฏิกูลที่มันค้างในลำไส้ไม่ได้
ไม่ได้
ฉะนั้นชาตัวนี้ช่วยทำให้ลำไส้สะอาดใช่
เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องกลับมาที่คนผู้ชมบอกว่าโหตอนนี้โทรสั่งกันสนั่นหวั่นไหว
ครับ
ค่ะ
ใครที่อยากดูแลเรื่องระดับน้ำตาลแบบเน้นๆเป็นสายของหวานคุณแม่รับประทานสูงสุดได้วันละกี่ซองคะ
ถามว่ารับประทานสูงสุดได้วันละกี่ซอง2ซอง
สองซองเนาะ
แต่จริงๆแล้วนะคะคุณผู้ชมขาซองเดียวเอาอยู่
อ่า
เพราะซองเดียวไม่ได้หมายความว่าต่อน้ำหนึ่งแก้วคุณสามารถเอาชาที่คุณชงแล้วจากน้ำแรก
ค่ะ
ไปอยู่ในน้ำที่สองหรือน้ำที่สาม
ได้เลยอยากรู้อีกหนึ่งอย่างมั่นใจในคุณภาพสินค้าแล้วมาตรฐานการผลิตเห็นบอกว่ามีรางวัลมากมายเหลือเกินที่มอบให้
คือรางวัลเนี่ยได้แน่นอนเพราะว่าเนื่องจากบริษัท
ค่ะ
CAL หรือบริษัท KAL นะคะเป็นบริษัทที่มีคุณหมอมีนักวิชาการเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและบริษัท
ค่ะ
KAL เป็นบริษัทที่พี่เชื่อว่าโรงงานมาตรฐานสัญลักษณ์รางวัลมันคือเครื่องพิสูจน์ยิ่งมีตัวป๊อปเองเป็นบุคคลพิสูจน์เพราะจะไม่ยอมทำให้เสียชื่อเสียงคุณผู้ชมสะสมมานานจะมาพังเพราะตัวเดียวมันไม่
นี่
ถูกต้องเลย
ได้ แล้วป๊อปเชื่อว่าถ้าคุณซื้อแล้วกินดีถือว่าเรามีวาสนาต่อกันหากซื้อแล้วกินไม่ดีเท่าที่ขายมายังไม่เคยมีแม้แต่คนเดียว
นี่ นี
และนี่คือโอกาสพิเศษเพราะเราเตรียมทำโปรปกติ
่
1,250 บาทต่อกล่อง
ค่ะ
50 ซองจะเป็น1แถม1จ่าย 1,250 และมีค่าส่งแต่วันนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะย้ำนะคะครั้งเดียวเท่านั้นที่ 1250 ต่อกล่องแต่เหลือ 999 ต่อกล่อง
โอ้โห
และได้ฟรีๆอีก1กล่องอย่านับจำนวนกล่องให้ไปดูว่าปริมาณสูงสุดถึง50 ซองป๊อปสุขภาพดีคนดูที่ดูอยู่ก็สุขภาพดีได้ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณแม่ป๊อปจริงๆที่มาแชร์ประสบการณ์ภาพจริงคลิปจริงตัวจริงเป็นๆแบบนี้วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆส่งสุขภาพดีให้คนดูทั่ว
ครับ
สุดยอดเลยค่ะแล้ววันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าตอนนี้แย่งกันโทรอยู่
ประเทศนะคะ
ให้ทันให้ทัน
อย่าวางสายนะถ้าวางสายต้องไปต่อแถวใหม่เราลาไปแล้วสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับชาไดอะทีนะคะเครื่องดื่มสมุนไพรชนิดชงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้1กล่องปกติมี25ซองค่ะราคากล่องละ 1,250 บาทแต่พิเศษวันนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อในรายการสดๆตอนนี้เท่านั้นรับเพิ่มฟรีทันทีไปเลยอีก1กล่องรวม2กล่อง50ซองทั้งสิ้นเนี้ยคุณผู้ชมมูลค่ารวมอยู่ที่ 2,500 บาทแต่พิเศษเลยค่ะเราให้คุณจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นเพียงโทรมาที่เบอร์ 02 666 9426 หรือ add ไลน์ @Rabbit shopping ค่ะและอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอได้เลยติดตามข่าวสารและกิจกรรมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะสินค้าของเราส่งเร็วส่งไวภายใน 2-5 วันนั่งรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ